ดูดวงราศีพฤษภ การเงิน การงาน ความรัก โชคลาภ ช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำนายดวงชะตาโดย อาจารย์รีฟ รัฐพล โหราศาสตร์ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ อาจารย์รีฟ รัฐพล โหราศาสตร์ ในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีพฤษภในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ในเรื่องของการงานของชาวราศีพฤษภในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ ในช่วงวันที่ สิบหก นะครับถึง ยี่สิบ นะฮะ การงานของท่านเนี่ยนะครับก็จะมีความยาก นะฮะอาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ในงานนะครับ หรือถ้าเกิดท่านใดนะครับที่ทำงานเป็นธุรกิจส่วนตัวนะครับเป็นฟรีแลนซ์ต่างๆท่านจะไปเจอลูกค้าที่ หางานยากๆไม่ท่านทำนะครับหรือว่าจะจบงานได้ยากนะครับจะต้องมีการแก้ไขงานบ่อย นะครับการพูดจาทำความเข้าใจกับลูกค้าของท่านหรือว่าเจ้านายนะครับ ก็จะต้องใช้ความพยายามค่อนข้างมากนะฮะกว่าจะฟังกันรู้เรื่องนะครับกว่าจะฟังกันเข้าใจ นะครับในเรื่องของการงานนะครับของชาวราศีพฤษภในช่วงวันที่ สิบหก นะฮะถึง เอ่อ ยี่สิบ นะครับ ก็ต้องใช้ความพยายาม กันบ้างนะครับนะฮะแต่ว่า ช่วงวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดท่านผ่านจุดนี้ไปได้เนี่ยก็จะดีขึ้นมานิดหนึ่งนะครับนะฮะ ในเรื่องของการงานของชาวราศีพฤษภนะครับ ต้องระวังการมีปัญหา ทางด้านของ เครื่องมือเครื่องใช้ในการทำงานด้วยนะครับท่านใดที่ต้องเดินทางไกลๆนะฮะก็ต้องระวังเรื่องของรถเสียนะครับ รถพังเสียหาย มีการซ่อมแซมรถอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่ามีการล่าช้านะในการเดินทาง นะครับ ท่านใดที่ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของ การรีโนเวทต่างๆนะครับการซ่อมแซมตกแต่งบ้านต่างๆต่อเติมบ้านต่างๆนะฮะ ก็จะมีความล่าช้านะครับมีปัญหาอุปสรรค ทำให้งานเสร็จช้านะครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับถึง ยี่สิบห้า การงานของท่านนะครับ ก็จะไม่ได้เป็นอย่างใจคิดสักเท่าไหร่ การนัดหมายต่างๆนะครับจะต้องมีการเลื่อนออกไป นะฮะไม่ว่าท่านจะเป็นคนนัดเอง นะครับหรือว่ามีใครมานัดท่าน นะครับถ้าท่านนัดกับลูกค้างานท่านก็จะล่าช้าเสร็จช้านะครับอาจจะโดนลูกค้าว่ากล่าวตักเตือนได้หรือว่าโดนเจ้านายว่ากล่าวตักเตือนได้นะครับ ถ้าเกิดท่านใดนะครับมีลูกค้ามานัดเรื่องงานต่างๆติดต่อเรื่องงานต่างๆก็จะต้องเลื่อนออกไป นะครับตรงนี้ ก็บริหารงานดีๆนะครับ นะฮะ การขอความช่วยเหลือต่างๆก็จะมีการ ล่าช้านะครับ คนที่มาทำงานให้ท่านเนี่ยก็จะไม่ได้ทำงานตามที่ท่านตั้งใจเอาไว้นะครับหรือว่าท่านคาดหวังอะไรใครเอาไว้เนี่ยก็จะไม่ได้เป็นไปตามนั้นนะครับอันนี้ต้องทำใจไว้ด้วยเพราะช่วง เดือนมิถุนายนนะครับช่วงกลางเดือนถึงท้ายเดือนเนี่ยดวงของชาวราศีพฤษภเนี่ยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบหก นะครับถึง สามสิบ ตรงนี้นี่เป็นไพ่เดอะเดทขึ้นเลยนะครับแสดงว่าการงานของท่านเนี่ยก็จะติดขัดเยอะพอสมควรนะครับมีผู้ใหญ่ในงานต่างๆก็จะ มีปัญหากับท่านนะครับ นะฮะ ถ้าในเรื่องการงานนะครับอันนี้เนี่ย ถ้าจะไปดีเนี่ยอาจจะต้องเข้าช่วงต้นต้นเดือนกรกฎาคมนะครับ การงานต่างๆถึงจะดีขึ้นนะฮะในช่วงกลางเดือนนะครับถึงช่วงท้ายเดือนของชาวราศีพฤษภ นะในช่วงเดือนมิถุนายนนะฮะ ปัญหาอุปสรรคค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ การแก้ไขดวงในเรื่องของการงานนะครับ อันนี้ก็ต้องไปดู ว่า สาเหตุที่จะมีปัญหาเนี่ยคืออะไรต้องรีบทำรีบแก้ไขนะครับแล้วทุกอย่าง จากที่มันไม่ค่อยดีเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนเป็นดีขึ้นได้ นะครับผู้ที่จะช่วยเหลือในเรื่องการงานนะครับจะเป็นผู้ชายผิวขาวตัวสูง นะครับ ดวงของชาวราศีพฤษภนะครับในเรื่องของการเงินนะฮะช่วงกลางเดือนนะครับวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ มิถุนายนนะครับ การเงินท่านอาจจะยังไม่ค่อยดีมากนะฮะ ท่านอาจจะมีเรื่องเครียด ในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ โดยเฉพาะในช่วงวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ ก็จะเป็นช่วงที่มีความเครียดเรื่องการเงินนะฮะ การออกปากกับใครนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ยากนะฮะ ตรงนี้ต้องตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับคือ ถ้าท่านมีโปรเจกต์ไอเดียในการหาเงิน นะครับก็รีบทำได้เลยนะฮะเพราะว่ามีไพ่ หนึ่งไม้เท้าขึ้นอยู่แสดงว่าถึงแม้ว่าเรื่องการเงินนะครับมันอาจจะมีติดขัดบ้างนะครับในช่วงระยะกลางเดือนถึงท้ายเดือนนะครับนะโดยเฉพาะช่วงที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ถ้าท่านมีไอเดียจะหาเงินให้รีบทำเลยแล้วมันจะก่อเรื่องของรายได้ให้ท่านได้นะครับจะมีเงินเข้ามาได้ นะฮะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับถึงยี่สิบห้า การเงินก็ยังคงเป็นอะไรที่ต้องใช้ความสามารถนะครับในการหาเงินนะฮะ ต้องใช้ ความขยัน อ่ามีไพ่ The Chariot นะครับมีไพ่ไม้เท้าขึ้นนี่ต้องใช้ความขยันส่วนตัวนะฮะ คือทำอะไรได้ก็ทำนะครับแล้วท่านจะมีเงินเข้ามานะฮะ เพราะว่า อย่างที่บอกครับมีไพ่ไม้เท้าขึ้นมีไพ่ The Chariot ขึ้นนะครับคือมันต้องใช้ความสามารถ ต้องใช้การความขยันนะฮะ แล้วถึงจะมีเงินเข้ามานะครับ ท่านจะมีรู้สึกเหนื่อยๆท้อๆใจบ้างนะครับถ้าเกิดท่าน พยายามนะฮะพยายามสู้นะครับท่านจะประสบความสำเร็จนะครับ ท้อได้นะครับแต่อย่าถอยท้อแล้วนั่งพักนะครับท้อแล้วหยุดพักนิดหนึ่งแล้วกลับไปสู้ต่อครับ ท่านจะประสบความสำเร็จ ท่านจะผ่านพ้นเรื่องของการเงินไปได้ นะฮะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบหก นะครับถึง สามสิบ มิถุนายน เป็นไพ่ผู้หญิงนะครับอยู่กับสิงโตนะฮะ ก็ถ้า สมมุติว่า ท่านหาทางออกอะไรไม่เจอเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับ คนที่จะช่วยท่านได้จะเป็นลักษณะคนผู้หญิงนะครับคนที่เป็นผู้หญิงผิวขาวอวบผมสั้นนะครับผมไม่ยาวมากนะครับหยิกเป็นลอน นะฮะผมออกสีทองทองหน่อยนะครับถ้าออกปากเรื่องการเงินท่านจะประสบความสำเร็จกับบุคคลประเภทนี้นะฮะ ในเรื่องของการเงินนะครับการแก้เคล็ดเสริมดวงต่างๆนะฮะให้การเงินเนี่ยค่อนข้างดีนะครับให้การเงินกลับมาดี นะครับ ก็แนะนำนะครับไหว้ขอพรกับพ่อปู่นารอดนะฮะไหว้ขอพรกับพระนารายณ์ นะครับท่านใดที่ศรัทธาบูชา องค์พญานาคต่างๆท่านก็สวดขอพรท่านนะครับท่านจะมีโชคลาภการเงินเข้ามา ก็สำหรับเรื่องของการเงินของชาวราศีพฤษภนะครับ สรุปเลยต้องใช้ความขยันนะฮะ การที่มุมานะหน่อยนะครับเพราะท่านจะประสบความสำเร็จ ในเรื่องของโชคลาภลาภลอยนะครับของชาวราศีพฤษภในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ นะฮะก็ถือว่าท่านจะมีโชคลาภมีไพ่เดอะซันขึ้นนะครับสิ่งที่ท่านหวังเอาไว้ นะฮะสิ่งที่ท่านตั้งใจเอาไว้นะครับ ท่านจะได้ได้โชคลาภลอยนะฮะ แล้วก็ท่านใดที่ มีฝัน นะครับฝันแปลกๆนะฮะ ตรงนี้ท่านก็จะมีโชคลาภจากการที่ท่านฝันแปลกๆโดยเฉพาะถ้าเกิดท่านใดนะครับฝันเห็นเด็กผู้ชายนะฮะเด็กแฝด นะครับฝันอะไรก็ได้ที่เห็นเป็นเด็กท่านก็จะมีโชคลาภนะครับไปตีลงตีเลขท่านอาจจะมีโชคลาภได้นะฮะถ้าเกิดท่านมีโชคลาภเนี่ยก็ถือว่าได้โชคลาภที่ก้อนใหญ่พอประมาณเลยนะครับ สำหรับดวงความรักของชาวราศีพฤษภนะครับ ท่านต้องระวังคำพูด นะการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ ถ้า คุยคุยกันเนี่ยนะครับ ก็จะไม่ค่อยเข้าใจกันโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าพยายามที่จะคุยเรื่องของ อนาคตการเงินการงานการลงทุนต่างๆนะครับจะมีเรื่องขัดแย้งกัน นะฮะไม่เข้าใจกันนะครับโดยเฉพาะถ้าคุยเรื่องการเงินนะครับอันนี้ถือว่า จะมีปัญหากันคุยกันไม่จบนะฮะคุยกันไม่ค่อยเข้าใจ คุยกันแล้วมีปากเสียงเสียงดังนะฮะอันนี้ แล้วก็ท่านเนี่ยก็จะมีภาวะใจร้อนนะครับจริงๆเขาบอกว่าถ้าไพ่ขึ้นตามนี้นะครับไพ่บอกว่า ท่านจะมีความใจร้อนกันทั้งสองฝ่ายครับทั้งตัวของท่านเองนะทั้งเรื่องคนกับคนรักของท่านนะครับก็จะ มีปัญหากันเพราะว่าความใจร้อนทั้งสองฝ่าย นะฮะ ถ้าเรื่องการเงินนะครับถ้าจะคุยกันเนี่ย ก็ ถ้าคุยกันแล้วเนี่ย เริ่มมีปัญหาก็ แยกออกมาก่อนแล้วค่อยไปคุยใหม่ นะครับอย่าไปดึงดันไปฝืนไปเอาคำตอบอะไรกัน ให้ได้ นะ แล้วมันทุกอย่างมันก็จะ ไม่รุนแรง นะครับแต่เรื่องคำพูดที่ไม่ดีเนี่ยต้องระวังไว้ด้วยนะครับเพราะว่า มันจะมีเรื่องของการที่พูดไม่ค่อยดีใส่กันนะครับ แต่ความรักมีดีอย่างหนึ่ง ก็คือ ถ้าท่าน ลำบากเรื่องการเงิน แล้วจะขอให้คนรักของท่านช่วย นะครับ อันนี้จะประสบความสำเร็จ แต่ก็แลกมาด้วยแบบว่า คนรักของท่านเนี่ยหรือว่าแฟนของท่านเนี่ยอาจจะบ่นท่านเยอะหน่อยนะครับก็ทำใจนิดนึงแต่ท่านก็จะได้รับการช่วยเหลือ นะฮะ แล้วก็อีกอย่างนึงนะครับถ้าเป็นเรื่องของความรักก็บอกว่าคนรักจะนำโชคลาภการเงินมาให้ นะฮะ สำหรับท่านคนโสดนะครับเรื่องของความรักของชาวราศีพฤษภนะฮะคนโสด ช่วงนี้นะครับความรักขึ้นไม่ค่อยดีเลยคือแทบไม่มีความรักอะไรที่มันขึ้นมาเลยนะฮะ จะไปจีบใครนะครับก็ทายว่า อาจจะเสียเวลานะครับคนที่ท่านชอบอยู่คุยอยู่นะครับ ก็อาจจะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรดี อาจจะ ยังไม่ตัดสินใจมาเป็นแฟนกับท่านนะครับ ถ้าท่านจีบใครอยู่ช่วงนี้ทำใจนะครับนะอาจจะต้องไปรอลุ้นกันวันที่อ่าไม่ใช่ ขออภัยอาจจะต้องไปรอลุ้นเรื่องความรักกันช่วงเดือนกรกฎาคมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าท่าน มีความคิดเขาเรียกว่าอะไรมีเซนส์ นะครับที่ในเรื่องความรักเนี่ยแบบไหนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นตามนั้นนะครับ พอดีว่า เรื่องที่มีเซนส์ดีเนี่ยไปขึ้นคู่กับไพ่ที่ไม่ค่อยดีแสดงว่าอะไรที่ที่คิดไม่ดีที่เกี่ยวกับเรื่องของคนรักของท่านท่านสงสัยอะไรเนี่ยมันอาจจะเป็นตามนั้นได้นะครับลองไปคุยๆลองไปดูนะครับนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านสงสัยอะไรเนี่ยก็ลองไปคุยก่อนอย่าเพิ่งไปตัดสินใจไปตัดสินอะไรนะครับลองไปคุยก่อนนะนะฮะแต่เขาว่าท่านจะมีเซนส์ดีในเรื่องความรักโดยเฉพาะเซนส์ที่มันเป็นด้านลบๆหน่อย นะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับถ้าตามนี้เนี่ยที่ไพ่บอกมานะฮะที่เปิดไพ่วันนี้เรื่องความรัก มันจะเป็นลักษณะแบบว่าปัญหาเรื่องของ ภายในครอบครัวนะครับปัญหาการวางชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับปัญหาเรื่องการเงินการงานการธุรกิจประมาณนี้นะครับ อย่างที่บอกครับถ้าใจเย็นนะครับค่อยๆคุยกัน มันจะผ่านพ้นไปได้นะฮะ สำหรับทางด้านสุขภาพของชาวราศีพฤษภในช่วง กลางเดือนถึงช่วงท้ายเดือนนะครับคือวันที่สิบหกนะถึงสามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับ ก็ไม่ได้เป็นอะไรเยอะนะครับก็จะเป็นการปวดขาเล็กๆน้อยๆปวดเส้นนะฮะ เป็นหวัดเล็กน้อย นะครับมีไพ่สิบถ้วยแสดงว่าสุขภาพแข็งแรงดีนะครับมีไพ่เดอะซันขึ้นแสดงว่าแข็งแรงดีนะครับก็เป็นแบบจุกจิกนะครับนะฮะปวดของปวดขาเล็กน้อยเท่านั้นไม่ได้มีสุขภาพอะไรร้ายแรงใดๆทั้งสิ้นนะครับนะก็ เป็นหวัดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ ถือว่าสุขภาพแข็งแรงนะครับของชาวราศีพฤษภนะช่วงกลางเดือนถึงท้ายเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ นะโดยสรุปสุขภาพแข็งแรงดีนะครับ ชาวราศีพฤษภ เรามาดูเรื่องของ การไหว้ขอพรบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ นะแก้เคล็ดเสริมดวงนะฮะ การแก้เคล็ดเสริมดวงนะครับ แนะนำให้ชาวราศีพฤษภนะครับไหว้ขอพรกับ พระแม่สุรสวตี นะฮะ ไหว้ขอพรกับ พระแม่ทุรคานะครับ สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับที่ อยากจะไหว้บูชา นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แก้เคล็ดเสริมดวงนะครับไหว้เป็นสิริมงคล นะฮะแนะนำให้ชาวราศีพฤษภนะครับ ไหว้ขอพรกับ พระแม่ สุรสวตี ไหว้ขอพรกับพระแม่ลักษมี